มันจะมาแบบรีวิวท่าตอนจบใช่ไหมของเกมนะ เอาเริ่มจากตัวอะไรครับ
จิ้วจ๋อ
คิวจอทำไงคิวจอ
คุณพลเพ่เล่นตะเกียบ สวัสดีครับวันนี้พลจะมารีวิว ทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวที่พลรู้จักครับผม
ขุนพลรู้จักหลายตัวเลยนะ เพราะว่าขุนพลเป็นแฟนพันธุ์แท้ทรานส์ฟอร์เมอร์ใช่ไหม เราเริ่มจากตัวนู้นตัวไหนก่อน
ใช่
เอาตัวไหนก่อนดีตัวนี้ไหม เอาข้างบนก่อนเนาะ
ดิฟ
อันนี้ชื่อดิฟใช่ไหมนี่เก่งมาก
ใช่ กอร์เปียน
อันนี้ยังอ่านไม่ออกนะ อันนี้อะไรครับ
สกอร์เปียน
Scorpion มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันเป็นแมงป่องอ่ะเก่งมากอ่ะต่อไปตามด้วยตัวนี้
ไซเว็บ
ไซเวฟ อันนี้อะไร
ตอราน
อะไรนะ
ตอราน
Strong Arm <laughs> อันนี้ล่ะรู้จักไหมอะไรนะ
คอแฮร์ คอแฮร์
Crosshair อันนี้ที่เรายังไม่ได้กล่องเหล็กใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
อ้าวได้มาแล้วเหรอ
คนไปหาซื้อ
จนได้เลยเหรออ่ะรู้จักไหม
เมกตอนน่ะ
เมกาโตนัส
เมกตอน
ใช่เมกาตอนไหม
ไม่รู้มันจะร้านไหน
ตัวเดียวกับเมกาตอนที่เป็นตัวร้ายอะเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เป็นรถตำรวจตัวร้าย
อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ผ่าน
ไฟ
อ่า อันนี้ไม่รู้จักหนึ่งตัว อันนี้อะไรครับ
เวร็อก
กิมร็อกที่มันเป็นทีเล็กแปลงร่างเป็นทีเล็ก อันนี้ล่ะ
เวร็อก
ฮะ
เวร็อก
อ้าวมีหลายสีจัง
เออก็มันอัปเกรดไปเรื่อยๆอันเกรดหนึ่งอันเนี้ยอันนี้
อันไหนเกรดหนึ่งอ่ะ ไม่รู้เนาะ อืม มีหลายสี
ไม่ค่อยเก่งเลย
อันนี้อะไรนี่สีสวยเชียวอะไรเนี่ย
ดิบ
ดิฟ ดิบ
ดิบ
ตัวบน
ดิบเหมือนตัวบนเลย อันนี้ล่ะ อันนี้อ่ะ
ไม่รู้
มีแฟกเตอร์
ฟัตเตอร์
อันนี้อ่ะสองตัวไม่รู้จักแฟกเจอร์เดี๋ยวไปหาดู อันนี้อะไรครับ
อืม
รู้ไหมอะไร
เกรร็อก
โอเค เก่งมาก มีอะไรอีกรู้จัก
เออ
มีตัวไหน แล้วเอาตอน
นี่
ตัวนี้มันไม่เห็นมีออปติมัสเลยลูก
ไม่หมด
นี่ในซองสุ่มร้อยยี่สิบห้าบาท อ่ะเราไปดูแบบตัวใหญ่มั้งไหม
นี่ไงดิฟ
อืม อันนี้แบบเป็นรถออปติมัส
อ๋อนี่ไงอันนี้ไซเว็บตอนอัปเกรด
อะไรนะ
ไซเว็บตอนอัปเกรด
ไซส์เวฟตอนอัปเกรด
อันนี้
นี่อันนี้ อันนี้สีสวยโพนั้นมีตัวเล็กด้วยนะ
อันนี้ชื่ออันนี้เป็นดาบ
เป็นอะไรนะ
ปืน
เป็นปืนของอันนี้บับเบิลบีแน่นอน
บาบบี
จริงๆแล้วมันก็มีชื่อถ้าใครอ่านออกค่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่คุณพลจำจากสีเหรอ
บาบี ใช่
สองพัน อันนี้อะไรคะ
เอ้ย
อันนี้สวย
ไซเว็บ
ไซเวฟเหรอ
ใช่ไซเว็บ
ไซส์เวฟ
ไซเว็บ
อ๋อ
ออกเสียงไซส์เวฟ
นึกว่าดิฟ ไม่ใช่ ไซเวฟ ไซวิฟ ไซเวฟ อันนี้มันเป็นอุป
ไซเว็บ
เขาเรียกว่าเป็นอาวุธใช่ไหม
ใช่ดาบ
อันนี้ก็เป็นออฟอ่าบับเบิลบี มีเสียงด้วย
เออ
อันนี้มีเสียงด้วย
กดแล้วมีเสียงกดที่หัว
กดตรงไหนลูก กดแล้วตรงไหนมีเสียง
ตรงหัว
ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม สีส้มอะไร
ดิฟ
ดิฟ อ๋อ
อันนี้สวย
แม่รู้แล้วที่แม่ชอบน่าจะเป็นตัวนี้ไหมเพราะมีลายไม่ใช่ดิฟหรอกไซเวฟ ที่แม่บอก
อันนี้ซามูไรดิฟ
อ่า อันนี้อะไรครับ
ติวจอ
โอ้สกิลจอ
บับเบิ้ลบีอัปเกรด
อู้บับบี้อัปเกรดเพราะว่ามันเป็น
มันเป็น
อ๋อ แต่ว่าไอสีนี้สวยกว่า ลายมันมีสีดำ
อันนั้นลากแรกล่างแรก
อันนี้สวย แต่ตัวนี้สวย
อันนี้มันน่าจะล่างล่างหลังๆเลย power
ไซส์เว็บเหรอไซส์บิ๊กไซส์
Power Surf แล้ว ใช่ Power Surf
อ๋อ แม่บอกคนผิดแล้วแม่ท่องพ่อไซส์บิ๊กไซส์เว็บอะไรนี้ละมั้ง ลายมันสวย
ลองอ่านเป็นผู้หญิง
อันนี้ก็เป็นบูธของ Transformer ทั้งหมดเลย
ใช่ Heat Wave the Rescue Bot
มีฮีเวทด้วยเหรอ
Heat Wave
ฮีเวท
the Rescue Bot
แล้วเราได้กล่องเหล็กครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว อ๋อ มันจะมาแบบรีวิวท่าตอนจบใช่ไหมของเกมนะ เอาเริ่มจากตัวอะไรครับ
จิ้วจ๋อ
ติวจอทำไงติวจอ อ้าวงง อ้าวต่อไปเป็นไซด์เวฟอ่ะ
ใช่ไหม
เอาต่อไปออปติมัสล่ะท่ายังไงออปติมัส อ่า ทำท่าไง อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นตอนเก็บ
อันนี้ อันนี้ออปติมัสใช่ไหม บับเบิลบี
นี่เหรอ
พิมพ์ล็อกพิมพ์ล็อก
เหรอ
ท่าอะไรอีก มีตัวอะไรอีก ดิฟ ดิฟ
นี่เหรอ
อ๋ออันนี้อันนี้
ก็
ตะเบะ ตัวไหนที่ตะเบะ
บอกที่ตัวนี้
อ๋ออันนี้ดิฟ อันนี้ดิฟ
อีกตัวนี้
ตัวอะไรที่มันทำท่าต่อยมวยอย่างเงี้ย ต้องไปดู อ่า
ได้แล้ว อย่าลืมกดให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย